เมื่อกี้ถือคูณแปดกำลังจะวิ่งไปให้พี่เลย
ทิ้งดีกว่าใช่ไหม
แล้วประเด็นแล้วประเด็นลงลงทุนพอร์ตเลยนะ
ก็เลย ก็สับคูณสี่ดีกว่า
เออทิ้งดีกว่า
เออเจ๊แล้วเห็นเห็น
โบแน่นอนดูทรงละ
พี่ขอเห็นพี่บอลมันยิงคูณหกปะล่ะ
เย้
เวอร์ปะ
โหดเก
เออิ
น
โคตรเวอร์วันนั้นมันก็ทำกับพี่อย่างเงี้ย <laughs> ยิง
<chuckles>
ยิงคูณแปดไม่โดนเสร็จพี่ตายเสร็จพี่จับจอมันมันสลับคูณหกยิงมันก็ยิงเงี้ยเปี้ยงเปี้ยงตายเปี้ยงเปี้ยงตายทำไมไม่ยิงตอนกูโดนชาร์จวะน้อง
ทำไมวะน้อง
พี่บอกว่ามันช่วยพี่บอกช่วยไม่ได้ผมก็เออมันเยอะผมก็เออเอาคูณแปด
เออ
เอาเอาแล้วไม่มีใครเรียกเลยรอบ
ลองหน่อยวะ
เอา
นี้ โธ่
ฮะ
โอ้เราไม่โฟกัสไงพอกูกดตามมึงก็บอกกูไม่ตามโอ้พอกูโดดเองมึงก็นี่
<laughs> ไปกินอะไรอยู่อะหาอะไรกินอยู่
เฮ้ยแกะแกะ
แต่บอลคมจริงบอลแม่งเก่งขึ้นเยอะ
ขนมตดหมากินอยู่
เฮ้ย
ตีหนึ่งครับ
ปอบสันแม่งเล่นมาเป็น
เกลือตดหมาเกลือตดหมา
ปีๆแม่งเหมือนเดิมไอ้เหี้ย ไหนอะ
อะไร
ไหนอะ
ตีเดียว
ไหนคน
ตีเราเนี่ยตีเดียว
ตีเดียวตีเดียว
เจอกันกี่ปีวะ
โอ้ย
วิ่งต้อง
สองสองปีแล้ว เฮ้ยคนอยู่ตรงไหนมั่งผมไม่เห็นเลย
ไม่มี
มีแค่พวกเราไงตีหนึ่งถึงพื้นหมดเลย
ถึงพื้นหมดแล้วถึงพื้นหมดแล้ว
กำลังฟาร์ม
ตี้หนึ่งหนึ่งคุณหมดเลย
ถึงพื้นหมดเลย
ได้หนึ่งตี
คือตี้เรา
หนึ่งตีใช่หนึ่งตีเท่านั้น
ใช่
ไอ้เหี้ยเราก็จะไปเจอคนหน้าลอสเต็มเต็มแล้วนะ
เฮ้ยไม่ต้องกลัวพี่
รอด
บอลข่าวเขาเอาให้
อืม
อืม
ลองเอาหายเงี้ยอืม
อืม
<laughs>
<laughs> รถ
เฮ้ยเอ้ยดีนะไปปรับเดซิเบลลงลงเสียงหัวเราะไม่เข้า
ว้าว
กูวิ่งตามรถแล้วรถกูวิ่งหนีไปไหนอีกแล้วเนี่ย
พี่รถอยู่นี่รออยู่บนรถ
ไม่เมื่อกี้ผมเห็น
ประเด็นผม
ฟุกมึงจะตรง
อะไรอะไรก็
ขับมาดิ
เข้าไปเลยเหรอน้อง
กู
มันมีคนหรือเปล่า
เอ้ย เฮ้ย
หลบกับดิจิตอล
นี
ดิจิตอล่ดิจิตอล
นี่ดิจิตอลดิจิตอล นี่กูเข้าเลยของจริงแล้วรอบนี้
เริ่มแบบ แบบว่าเริ่มง่วงแล้วเริ่มง่วงแล้วพูดตามเริ่มพูดตามพี่บอลแล้ว
นี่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 ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ดีกว่าฟุก
อะไรนะ
นี่นี่เลย
เชื่อพี่
วิวิวิ
เชื่อฉันนะอย่าหลงไปเชื่อใครอะ
อย่าลงไปเชื่อใครแต่ตอนนี้กูหิวว่ะ กูกินข้าวไปหรือยัง
พี่ยังหิวอีกเหรอคือพี่ยังไม่ได้
ก็ นั่งกระสานเลย
พี่ยังไม่ได้นั่งอยู่กับที่เลยนะ
<laughs> แม็กดำไม่
เสียงรถพี่เนน
รถมึงไม่ใช่เหรอ
เอากลับแล้วเหรอ
เอ้ยแม็กดำเอาพี่นัทลืม
อ้าวอยู่ในโกดังอะห้องเล็กสักห้องหนึ่ง
อยู่ในโจดัง
ทำไมพูดไม่ชัดวะนัด
มันก็พูดชัดอยู่ไอ้บอลมันปั่น
อืม
ไอ้บอลมันก็แค่พูดโจดังก็โกดังก็พี่นัทก็พูดโกดังไอ้บอลมันพูดโจดัง
เอ๊ะไปนอนแล้วอาจจะหลับคาเครื่องอ๋อค่ะเออ
อ่าคือ ตื้อตื้อดื้อดื้อ
แม่งเนี่ย พอกูพูดไม่ชัด
ตื้อตื้อตื้อดื้อดื้อ
เดี๋ยวพี่โคก็หาว่ากูล้อเลียนนี่อีก
เออเมื่อกี้ผมก็เอ๊ะผมไปล้อเลียนพี่นัทตอนไหนวะ
เออใช่ปะเราก็เล่นของเราใช่ไหม ไปแล้วมันมีคนอยู่ตรงนี้แน่เลยมีคนอยู่ตรงนี้ จะขึ้นเขาอ่ะ
ไปเลยไปเลย standby ปิ้ว
มีรถเปล่า
ฟุกไม่มีรถไม่ใช่หรอแล้วไปโดนอะไรมาวะน่ะ
มี โดดไงโดด
โดดโดดลงมาจากตึก
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นอะ
เชี่ยไม่กล้าไปคนเดียวเลยวะ
หลุมดำ black hole black hole
อย่าไปเป็น เพื่อนอย่าไปเป็นเพื่อน
ไม่กล้าไปคนเดียวเลย
อุ๊ย ไปเป็นเพื่อนไม่ได้แล้ว ฟุกฟุก
เอา
อุ๊ย
ไอบอลน้องร้อยเดียวร้อยเดียวมันเกินไปชีวิตมันร้อยเดียวเหรอวะบอลมันไม่ใช่ละเป้า
พี่ฟังผมดีๆนะพี่ฟังผมดีๆนะผมอยู่บนรถที่หงายท้องอยู่
อ๋อ
และไอ้ฟุกชนแล้วเป็นชื่อกูน็อกพี่โคก
เอาเหรอ
เอากูต้องรู้สึกไงเอ้า
แล้ว ไหนเหตุมันเกิดยังไงไหนคุณอธิบายดิ
ก็เนี่ยรถผมหงายอยู่ใช่ไหมผมนั่งอยู่บนรถแล้วก็ชนตึ้ม
อ่ะ ได้
พอตึ้มเสร็จเป็นชื่อผมน็อกแล้วพี่ก็ใส่ผมก่อนเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเกมมันดีปะล่ะไอ้สัตว์ โอ้ไอ้บอล
อ่ะคำพูดผมอาจจะไม่มีน้ำหนักพี่ถามจ่าก็ได้อ่ะ
ไอ้บอลนั่งอยู่นี่ในรถ
อืม
ปุ๊บ
อือฮึ
พี่โค้งออกไปออกไปตรงนี้ ปุ๊บโดนไอ้ฟุกชนไอ้เหี้ยชื่อบอลขาวขึ้นเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่คือมันหงายท้องแล้วชนกระเด็นไปนู่นตอนแรกอยู่ตรงนี้แหละ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยตรงนี้แล้วก็จากรถ
อ๋อตอนแรกอยู่ตรงนี้ อ๋อ
เออมันหงายท้องอยู่ตรงนี้
อ่า
อันนั้นคือกระเด็นนะอันนั้นคือ
อ่า
อืม
กระเด็น อืม
ไม่มีรถไม่มีรถเราต้องซื้อราคาเต็มนะ
ไม่ ขึ้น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 เขาไปกดลงตอนที่แบบว่าชนแล้วมันรถมันตวัดพอดีเปล่ามันก็เลยไปโดน damage จากรถที่มึงขับไง
ผมก็ไม่รู้แต่กลายเป็นชื่อชื่อแดงขึ้นที่กูไงว่ากูอ่ะยิงกันเอง
เออ
กูก็นั่งช็อกอยู่บนรถเมื่อกี้ กูเหรอ
เอาแล้วลงกันหมดทีนี้แม่งจะเอาของกันหมด จะเอาของกันทุกคน
นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอนตรงนี้
ขอ ขอ
ตรงนี้มันต้องเป็นของผม
ขอ
ตรงนี้มันต้องเป็นของผม
ขอ
อุ้ย
ของดี
พี่แพท
ไอ้
ด้วย
เหลือปะ
อะไรหรอ
ไอ้ยิงไอ้บอลอีกแล้วไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
คุณแปดใครเอาคุณแปดไหมไม่มี
มีคนมีคุณแปด
ไอ้เหี้ยแล้วเขา drop shot ใส่กูเฉยเลยเอ้า
กู กูนึกว่ามึงลงกับเขาไปหมดแล้ว
คืออะไร
แล้วมึงก็เดินแช่
พี่แพทเหลือไหม
พี่เดนเขาขับรถเขาไม่ดูนะว่ามีคนอยู่บนรถเขาหรือเปล่า
เออเขาไม่ดูเขาคือป๊อปสันสอง
แล้วมึง แล้วมึงก็โดดลงมาแช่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 กูก็จะยิงแล้วเมื่อกี้
เหี้ยแล้ว drop shot ใส่กูด้วย
เออ เมาหรือยัง
ไอ้
ไม่คือตอนที่พี่บอกว่าเอ้ยลงไปเอาของกันหมดปุ๊บผมนั่งอยู่เบาะหลังผมก็กระโดดมาเบาะหน้าพอพี่จอดผมก็โดดลงมาช่วยพี่ดู
เออ ก็ใช่ไง
แต่ละสิ่งที่ทำให้คือคือพี่ drop shot ใส่ผมถูกไหม
ก็ ก็กูกูนึกว่ามีคนนะมาดังแช่แช่แช่กูหันไปก่อนเลย
พอละไม่เกี่ กี้พอไหมอะถ้าเป็นเนี่ย
ตรงนี้มีรถนะ
ไม่ยกเลย
สวยครับสวยครับ ขึ้นรถครับ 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 รถอยู่ไหนวะ
เนี่ยตรงนั้นมีรถคว่ำไม่คว่ำรถเออคว่ำรถคว่ำ
ขึ้นรถพี่บอลพี่ฟุก
จะจะทิมตรงไหนอ่ะจะทิมตรงไหนอ่ะ
ฟุก ทิมตรงนี้จะทิมตรงนี้จะทิมข้างล่างนี้ จะทิมข้างล่างนี้
กินรถ
ในวง ในวง
ไปเลยไปเลยจะดูหลังให้ก่อน
ชักปืน ตรวจเช็ค พื้นที่ด้านหน้า
ไม่มีส่องแล้ว
โอ้เจอคนเจอคนอยู่ตรงนี้
บ้านนี้ส่องแล้ว
ชุด
ไม่มีคนออกมาแต่ไม่รู้มีคนนั่งข้างในหรือเปล่า
ชุด snowman snowman ชุด snowman ซะด้วย
โดด
ไม่ไม่
ตรงนั้น
หน้าต่าง
ไม่นะคะใครส่ง เหมือนมันมาหน้าเราเลยเนี่ย
รถรถเอาบ้านหน้า
จอดบ้านนี้ครับ
โอ้หมวกสามซะด้วย
เข้าบ้านแล้ววะ
อันนะ
เฮ้ยมันคือตี้ที่ที่ฟุกยิงน็อกเมื่อกี้ปะ
ใช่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 
ใช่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 
ใช่ใช่
แต่ว่าโกดังบนยังอยู่เด้อ
นิ่งๆก็อีกสักน็อกนะมุมยังเห็นแบบชิวๆเลย
มาให้หน่อยจ้า
มุมมากเลยจ้า
เฮ้ย
ไม่เปิดมุมแล้วตรงนี้
ขอละ
จ่ากูไปละ
ขอ
จ่ากูโดนไปหนึ่งชุด
ขอระบุบ้านแบบชัดเจนยันตะปูอะว่ามันสีอะไรตะปู
สองหลังเลยครับ
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
mark สองหน้าต่างบนโอ้โห
หน้าต่างบน
กูต้องไปออกไป mark เพื่อเลือดลดเลือดไอ้เนนแม่ง
<laughs> หน้าต่างบนเลยเชฟปาลา
มาอยู่มุมที่กูยิงไม่ได้วะ
ขอลง
airdrop
ตามหาหมวกสอง
อ่ะ airdrop เสริมหน้าบ้านเลยนะ
โอ้ย
เอ้ยอยู่มุมที่กูยิงไม่ได้ซะด้วย
โอ้ย มุมกูแม่งก็ไม่สวยนะเนี่ย เล่นไม่ได้
วีเนน
ยิงไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะมุมเนี่ย
อืมถ้ามันไม่โผล่มุมหน้าต่าง
โผล่กูก็ยิงไม่ได้
โอ้โหผมมุมยิงได้แค่มุมเดียวหน้าต่าง อ่ะพี่โค้กเอาเลย airdrop ลูกนั้น
ใช่จะไปเอาหมวก
ปืนอะไรก็บอกด้วย เฮ้ย อะไรแบบ
ฟุกบนหัวมึงมาปะวะ ถ้ากูเป็นตี้โกดังมันจะเดินขึ้นไปทางมึงปะ
เอ็มจี เอ็ม จี เอ็ม จี สาม
พี่พูดทำไมวะมาแล้ว
ซีรีส์สาม เอ็ม จี ซีรีส์สาม
มันมาแล้วพี่บนหัวผม
มึงลงมาได้ปะ
แม่เอ้ย จะได้วะมันจะได้ยินเสียงผม ผมรอปาดเลยดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โกดังยิงพี่นัทอะ
ใช่
ไอ้วงบีบมันมันทำไมมันอยู่ได้วะ
กำลัง
น็อกแล้วน่ะ
มันอยู่บนหัวฟุกอะ
สวยสวย
เออรอปาดง่ายกว่าเยอะ
ฟุกโดนบ้านนี้ยิงว่ะ
ผมเห็นฟุกแล้วนะบ้านมาร์คสองอ่ะ
พ่อหนุ่มได้พีเก้าศูนย์เหรอ
สามตี้เหรอ
น็อกน็อกพี่น็อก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 มา
บ้านหน้ากู
บ้านไหน
ร์คผมน็อกสองชั้นน็อกสองชั้นน็อก
ถูกปะโอเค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  กูทำอะไรไม่ได้จริงๆว่ะตอนเนี้ย
บอกแล้วอย่าสบตาอย่าสบตา
ไงอย่าสบตา
มีตรงนี้คนหนึ่ง มีคนพี่ขาด้วย ยิงแซวให้ยิงแซะให้
พี่คอกตัดยางอีกอีกอีกอันหนึ่งดิ
ไปบ้านนี้แล้วพี่ ตัวหนึ่งสโนว์แมน
มันไม่รู้กู
ยังอยู่บ้านสองชั้นตัวหนึ่ง
ไม่ต้องน็อกแล้วนะไม่ต้องน็อกแล้วนะพี่นอนได้
แสดงว่ามีงูดิ
น่าจะใช่
ใช่ปะ
หน้าผมตัวหนึ่ง
น่าจะเป็นไปได้ของบนฟุกน่าจะสองตัวว่ะพี่ว่าถ้าบ้านนี้สี่เราสี่เฮ้ยไม่ตัวเดียว
ตู้คอนเทนเนอร์ ส่องเห็นไหมบอล
ไม่เห็น
ไม่เห็นครับ
อ้าวโห
เห็นแค่ปะมันมันแบบ
แย่
ต้องยืนและโดดด้วยเผลอๆอะไม่เห็นเดี๋ยวขึ้นบ้านดูให้
เดี๋ยวนั้นมาเป็นนึงนะ
อุ้ยนี่ไง เป้าหมายปลามันไม่ละกู
ไม่เห็น
มองไม่เห็นเลยนะฟุกไม่มีใครช่วยใครได้เลยจ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งเก็บปืนแล้วด้วยกูรอบนี้
พี่บอลอันนี้คืออะไร
โอ้โห จะรอดอยู่แล้วมีตัวบนอีก
รู้ป่ะตัวบนกี่ตัวฟุก
แค่จะรอดอยู่แล้ว
ไม่เห็นละ ฟางนี้
เฮ้ยมีมีมุมนี้ด้วย
ตัวบนไปไหนอะ
ตัวบนยังอยู่บนเขา
โอ้ช่วยได้ปะวะ
ต้องสโมกสองลูก
คาเรื่อย
อ่ะอุ้ยสาม
ขาอุ้ยหลังบ้านแล้วหลังบ้านแล้ว
พี่บอลใจเย็นน้อง
ปาดเจอเลย
สวยครับ
โอ้โหเชี่ยนี่
จากไหนอะ
ๆตีตีเดียวกับกับไอไอหน้าครับ
กดโกโกดังมาร์คสองถูกปะ
ไอตัวเล่นขอบไม่ใช่ตัวบ้าน ตัวบ้านมีแค่สองตัว
ตัวที่พี่ฟุกบอกอะ
อ่าอ่าอ่า
เราต้องรอยิงไอตัว
อะไรวะบอกไงวะบอกไงดีวะโลกหมดละ
ขอบขอบขอบ
ตัว
ตรง
มันมีตี้
กระตุก
มาร์คสองอะตีเดียวกับมาร์คสอง
ใช่
อ่า
ตีเดียวกับมาสองตัวตีขอบหมดเลย
เรา เราสาม
ตีนี้มีแค่สองตัว
มันอยู่ไม่นิ่งเลยบนบ้านบนบ้านส้มอ่ะอุ๊ย
อุ้ยโอเค
มันโดนยิง
โดนยิง
โดนเปิดมันเปิด โอทีเปิดนะ
แล้วเห็นมันเลือดเฉาะต่อหน้าเลยโคกข้าวนัด ไปดมเฉยเลย มันมันจะเข้านะมันจะเข้า
พี่บอล mark สองหนึ่งตัวแล้วก็
ปาระเบิด
ทีโอทีจัดให้
ตัวที่ตัวที่ปาระเบิดอยู่หน้าพี่ตัวหนึ่งแล้วก็ในบ้านอ่ะสอง
ตัวซ้ายไปไหนแล้ววะ
สามสอง ไม่ก็สามสองสอง
โอทีงูอ่ะ mark สองหนึ่งตัว
สามสองหนึ่งปะเนี่ย
นัดโล่งอ่ะ
พี่นัทช้าได้พี่นัท
เฮ้ยซ้ายซ้ายหลังตู้เทิร์น
อ๋ออยู่นี่ละ
นอนนอนอุ้ยโอ้โหย
แม่งเอ้ย เห็นแม่งช้าไปวิเดียวอ๋อ
ลุกไม่ได้เลย
อุ้ยพี่โค้กเลือดยาน้ำเด้งทันดอกหนึ่งนะไม่ เกือบเลย
เป็นเนินต่ำอ่ะ
พี่โค้กรอดรอดแบบชิวเฉียดเฉียดชิวจริง
แต่ แต่โผล่ไม่ได้เลย พี่เนนตึงจัดอะพี่เนนแบบ
แต่แต่พี่โค้กอยู่ในวงแต่พี่โค้กอยู่ในวง
เงียบกริบ
พี่โค้กอยู่ในวง เอ้ยไมค์พี่ช็อตอ่ะ ไมค์พี่ดับอ่ะ ไมค์เปิดแล้วแต่ว่ามันดับอ่ะ
เน้นเห็นไหม
มาร์คส้มเหรอ
ไม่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  บ้านครับบ้านเหลือเหลือบ้านสองชั้น
หรือบ้านนี่ใช่ป่ะครับ
อ้าวตายแล้วเหลือเหลือเหลือตัวตัวมาร์คสองครับเหลือตัวมาร์คสอง
อ้าว
ผมเข้าใจพี่เนนอยู่ตรงที่น็อก
ๆโอ้โห เหลือแค่ตรงรถไถอย่างเดียวพี่เน
ดูเขาพี่เดน
ไมดิสกูเป็นอะไรวะไมดิสกูเป็น
แต่ตัวเดียวมันโล่งนะ
โล่งมากเลย
อะไรไม่รู้ไมดิส
ป๊าป๊าสโมกแล้ว
อ้าว
เป็นอะไรไม่รู้
พี่เนทำไมกูเงียบจังวะใส่หูฟังวะเนี่ย
ไมดิสเป็นอะไรไม่รู
หรือเปิดไฟอะเปล่า
้ ไม Discord เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> ไม Discord เป็นอะไร
เขาบอกว่าไมค์ดิส
รู
ไม่รู้
เป็นอะไรไม่รู้
้เขาบอกมา
ครับ
Discord เป็นไรไม่รู
ก็เลยแบบคอใครไม่ได้เลยเนี่ย
้ อ่านี่พูดได้ยังเนี่ย
พูดไม่ได้อะดิมันต้องกดออกกดเข้ามั้ง
เออไม่มีเวลาแก้
แต่พี่เนเป็นมุมเสียเปรียบทั้งนั้น
ต้องไปฟางฟางขวา ฟางขวา
สโมกหลอกอ่ะ ไอ้นั่นไปซ้ายหรือไปขวา
อาจจะขวานะ
พี่พี่เนโดนวงหลอกแค่เสียเปรียบละ หลังกองฟางชัวร์เฮ้ยซ้าย สวย